นอกจากนั้นนะครับวาระสำคัญนะครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็นการเลือกนะครับประธานกตตรสนชนะสงครามนะครับในชุดปี สองห้าหกสี่ นะครับ ครับก็เดี๋ยวขอเชิญท่านผู้กำกับ
เนี่ยมาหนึ่งท่านเพื่อเป็นประธานกตรในวันนี้ครับ ไม่ทราบว่าในที่ประชุมอยาก มีการเสนอชื่อผู้ใดหรือไม่ครับ ครับ ถ้าไม่มีผู้ใดเสนอชื่อผมขออนุญาตเสนอชื่อ ดร.พีรวัฒน์ สุรเศรษฐขึ้นมาเป็นประธานกตร ในคณะกตตรในชุดนี้ไม่ทราบว่าในที่ประชุมมี ความคิดเห็นเป็นประการใดครับก็คือคนเล่นโทรศัพท์อยู่เท่านั้นเองไม่ได้ยกมือนะครับ เอาเฮียเกาเฮียเกายกมือหน่อยครับเฮียเกาครับโอเคเป็นชัดเจนเฮียเกามาแล้วยกมือก็คือจบก็ ขออนุญาตแสดงความยินดีกับดร.พีรวัฒน์สุรเศรษฐครับที่ได้รับการ
ให้ผมเป็นประธานนะครับคน ในวาระ ปีหกสี่ถึงหกหกนี้นะครับนะฮะก็ มีอะไรให้ ผมนะครับรับใช้เนี่ยยินดีเสมอเลยนะครับนะก็ขอขอกล่าวถึงกตตรชุดที่ผ่านมานะฮะจริงๆเนี่ยผมเรียนอย่างนี้ว่า ทางท่านประธาน คนก่อนนะฮะดร.ธัชวินนะครับเป็นคนที่ทุ่มเท ให้กับงานกตตรมากนะครับจริงๆแล้วเนี่ย สมัยนี้ตอนตอนนี้นะฮะที่ เลือกกตตรกทมนะครับ ชุดชุดใหม่เนี่ยนะครับก็ ผู้ใหญ่เนี่ยทาบทามให้ทางดร.ธัชวินเนี่ยลงสมัครนะฮะแต่ว่า ดร.ธัชวินก็ปฏิเสธไปนะครับบอกว่า อยากจะทุ่มเทให้กับงานของสน.ชนะสงครามงานในพื้นที่ของพวกเรานะครับก็นะครับก็ทางดร.ธัชวินก็ปฏิเสธที่จะเป็นกตตรกทมนะครับเพราะว่าอยากจะทุ่มเทให้กับให้กับที่นี่นะครับให้กับบ้านเรานะครับนะฮะก็ อีกแต่ว่ายังน่ายินดีนะฮะที่ทางดร.ธัชวินก็ยังเป็นประธานของกตนหนึ่งนะครับนะฮะต่อไปอีกอีกอีกสมัยหนึ่งนะครับนะฮะแล้วก็ผมต้องขอกราบขอบพระคุณนะฮะทาง ท่านผู้กำกับนะฮ แล้วก็ ท่านรองผู้กำกับนะฮะแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจสนชนะสงครามทุกท่านนะครับโดยเฉพาะท่านผู้กำกับสนองแสงมณีเนี่ย เป็นความโชคดีของพวกเราฮะที่ได้ผู้กำกับน้ำดีนะฮะแล้วก็ทุ่มเทให้กับ ให้กับ บ้านบ้านบ้านของพวกเรานะฮะจริงๆเนี่ยผมคุยกับผู้ใหญ่หลายท่านเนี่ยได้รับความคำชมมาเสมอนะฮะผู้ใหญ่เนี่ยแต่ว่าผู้ใหญ่ก็อาจจะไม่ได้พูดให้ผู้กำกับได้ยินนะฮะแต่ว่าพูดให้ผมฟังอยู่ตลอดนะฮะว่าพื้นที่ชนะสงครามเนี่ย โชคดีที่ว่าได้ผู้กำกับเก่งนะฮะนะครับแล้วก็มีรอง มีทั้งท่านผบชนนะฮะแล้วก็รองผบชนหลายหลายท่านนะฮะที่คุยกับผมเนี่ยบอกว่า ผู้กำกับสนองเนี่ยเก่งนะฮะแล้วก็เป็นคนที่เข้าหามวลชนนะครับแล้วก็ มีเป็นคนที่ประสานประสานได้เป็นอย่างดีนะครับนะฮะก็วันนี้เนี่ย งานของกตตร เดินได้เนี่ยก็ด้วยความร่วมมือร่วมใจกันทุกภาคส่วนนะฮะทั้ง ของภาคประชาชนนะครับแล้วก็ทางทางสนนะครับรวมถึงทาง ทางเขตนะครับท่านผู้ช่วยเขตก็เป็นคนที่เข้าหาประชาชนนะครับแล้วก็เป็นคนที่เอาใจใส่งานนะครับผม ต้องเรียกได้ว่าซาบซึ้งแทนพี่น้องประชาชนนะฮะที่ได้ได้ได้ท่านผู้ช่วยนะครับที่ที่ มีน้ำใจนะครับแล้วก็เป็นคนขยันมากนะครับรวมถึงได้ท่านผอนะครับนะทั้งผอ ตรีวิทย์นะครับท่านอาจารย์ศรีสุพางค์นะครับนะอาจารย์น่ารักมากนะครับนะฮะแล้วก็เป็น ดีใจแทนลูกศิษย์นะฮะโรงเรียนวัดตรีนะครับนะฮะได้ ได้ได้ครูใหญ่ที่น่ารักขนาดนี้นะครับนะรวมถึงเนี่ยพี่โก้คุณเป้นะฮะเฮียเกานะครับ เฮียปิงเฮียตั๊กพี่จุ๋มนะครับพวกเราเนี่ยร่วมแรงร่วมใจกันนะครับก็เหมือนพี่เหมือนน้องกันนะฮะนะครับอยู่ด้วยกันนะครับแล้วก็ไม่อยู่ก็ไม่รู้จะไปไหนนะฮะนี่บ้านเรานะครับนะฮะก็นะครับก็ทุกคนเนี่ยช่วยเหลือกันนะครับร่วมมือร่วมร่วมมือกันร่วมแรงร่วมใจกันนะครับก็ในสถานการณ์โควิดที่ที่ยากลำบากเช่นนี้เนี่ยก็ได้ท่านท่านประธานดรธัชวินนะฮะแล้วก็กับทางคณะกตตรนะครับแล้วก็ทางท่านผู้กำกับสนองแล้วก็ ท่านท่าน รองผู้กำกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ช่วยกันดูแลนะครับทำบ้านเราให้ให้น่าอยู่นะครับแล้วก็ ช่วยกันช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับก็ในหลายๆโครงการเนี่ยก็เป็นที่ชื่นชมของประชาชนโดยทั่วไปนะฮะแล้วก็ ผู้ใหญ่นะฮะก็ชมมาตลอดเลยผมได้ยินทางผู้ใหญ่กลับชมมาตลอดเลยว่ากตตรชนะสงครามเนี่ยเข้มแข็งมากนะครับแล้วก็ เป็นน้ำหนึ่งน้ำใจน้ำหนึ่งน้ำใจเดียวกันนะครับแล้วก็ได้ยิน ร่วมมือกับทางภาคภาคส่วนทางเขตทาง เจ้าที่ตำรวจได้เป็นอย่างดีนะครับก็ ครับนะฮะสุดสุดท้ายนี้เนี่ยก็ผมก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็หวังใจว่า จะได้รับ ความร่วมร่วมร่วมมือร่วมมือจากทุกๆท่านนะครับแล้วก็ ในภาวะที่ผมเป็นประธานเนี่ยนะครับก็ถ้ามีอะไร ตินะฮะยินดีเสมอนะครับน้อมรับฟังเสมอนะครับแล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านประธานกตตรดร.ธัชวินสุรเศรษฐมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมขอบคุณ
นานมาแล้วที่บ้านเมืองให้โอกาสแก่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ได้ทำงานรับใช้ชาติประชาชนไทย ตำรวจทุกนายฝ่าฟันเพื่อบ้านเมืองเป็นจักรเฟืองของรัฐที่เราภูมิใจ แต่มาบัดนี้สังคมเติบขยายมีปัญหามากมายที่คนไทยต้องร่วมใจ ร่วมแรง ร่วมกระบวนการกำหนดนโยบายและการบริหารของตำรวจร่วมคิดร่วมทำวางแผนประเมินผล โดยดำเนินไปในทิศทางเดียวกันด้วยคำขวัญตำรวจคือประชาชนประชาชนนะก็คือตำรวจสนับสนุนกิจกรรมร่วมปราบปรามและป้องกัน มุ่ง พิทักษ์ สันติราษฎร์ชนในชาติเป็นด้านหลัก ทุ่มกายเทใจด้วยความรัก ในหน้าที่ตำรวจมืออาชีพเพื่อความผาสุกของประชาชนตำรวจทุกคนกล้าพร้อมยอมพลี ขอตตรร่วมสร้างศักดิ์ศรีตำรวจไทยวันนี้คือมิตรที่ดีที่พึ่งพิง มุ่งพิทักษ์ สันติราษฎร์ชนในชาติเป็นด้านหลัก ทุ่มกายเทใจด้วยความรัก ในหน้าที่ตำรวจมืออาชีพเพื่อความผาสุกของประชาชนตำรวจทุกคนกล้าพร้อมยอมพลี ขอตตรร่วมสร้างศักดิ์ศรีตำรวจไทยวันนี้คือมิตรที่ดีที่พึ่งพิง เพื่อประชาชนชาวไทยทุกคนเราคือกตตรและตำรวจพร้อมอาสารับใช้ชาติราษฎรด้วยทำงานเป็นทีมรวมเป็นหนึ่งป้องกันปราบปรามให้ ประชาอุ่นใจ ว่าตำรวจไทยเป็นมิตรที่ดีที่พึ่งประชาชนอย่างแท้จริง